คลิปนี้สาระนะครับ ลูกค้าทุกท่าน วันนี้ Changmon ก็จะมาบอกวิธีการประกอบเนี่ยครับ เซ็ตชุดปิ้งย่างถัง 30 ลิตรนะครับ ลูกค้าดูตามผมนะครับ ผมเห็นลูกค้าหลายคนเวลาซื้อของผมไปนะครับ ประกอบผิด แล้วเวลาส่งรูปมาผมไม่ได้บอกทุกคนวันนี้ผมเลยทำคลิปมาบอกนะครับว่า วิธีประกอบชุดปิ้งย่างมันจะมีข้อดีและข้อเสียตรงนี้ เนี่ยตรงขาตรงเนี้ยมันสำคัญนะครับ เวลาลูกค้าใส่ถังไปไม่ต้องกดลงแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ง่ายๆ เนี่ยโซ่ที่ผมแถมไปให้นะครับนี่ ตามนี้เลยครับ เนี่ยเราประกอบโซ่นะครับ โซ่ตัวนี้มันปรับได้นะ ลูกค้าบางทีซื้อขาไปบางทีถังมันหลวมมันอะไรก็ปรับเข้าปรับออกได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เชื่อมตายนะครับตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถปรับออกปรับเข้าได้นะครับนี่ วางถังแบบนี้นะครับ ลูกค้าวางแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ ลูกค้าไม่ต้องกดนะครับ ไม่ต้องกดลงไปนะ ลูกค้าบางคนเนี่ยที่ซื้อไปอ่ะผมเห็นถ่ายรูปให้ดูกดแรงมาก กดจนเหล็กตัวนี้มันเบี้ยวนะครับ เพราะว่าเหล็กตัวนี้มันไม่ได้ว่าจะเล็กๆนะครับ เนี่ยมันเป็นเหล็กเต็มนะครับ เหล็กสามหุ่นยางแข็งเลยแต่ลูกค้ากดแรงเกินน่ะ เวลาวางถังก็คือยกวางนี่เลยครับนี่ง่ายๆ ไม่ต้องไปทำอะไร คือวางไปเฉยๆเลย คือมันจะล็อกของมันเองครับนี่ แล้วก็วางที่รองฐานนะนี่ที่รองฐานนี่ แค่นี้ครับนี่ ง่ายๆครับ แค่นี้ครับนี่ ยกออกแล้วก็ วาง แค่นี้นะครับ แค่นี้ไม่ต้องไปกดนะครับ จำไว้นะว่าไม่ต้องไปกด ถ้าไปกดมันจะข้อเสียมันจะ เหล็กมันจะเบี้ยวด้านล่างนะครับนี่ เหล็กมันจะไปเบี้ยวตรงโซ่นะครับ ทุกคน ฝากด้วยนะครับ